สวัสดีครับ วันนี้ร้านตาเบิ้ลจะมาเปิดการขาย Yamaha Tmax-DX 530 ตัวรหัส DX เนี่ยก็อย่างที่รู้กันอยู่นะครับว่าเป็นตัวท็อปนะครับรองท็อปก็จะเป็นตัวรหัส SX ตัว SX กับ DX เนี่ยแตกต่างกันอย่างไร แตกต่างกัน 1 คือไม่มี Cruise Control นะครับ Cruise Control ตัวนี้ 2 สวิตช์ตัวนี้ไม่มีนะครับ เป็นสวิตช์สำหรับชิลขึ้นลงไฟฟ้า นะครับ แล้วก็ 3 ก็คือเบาะอุ่นนั่นเองนะครับ ก็กดมาที่เมนูนะครับ มันจะมี Heat Grip นะครับ ปรับได้ 3 ระดับนะครับ แล้วก็เรื่องของเบาะอุ่นก็สามารถปรับได้ 3 ระดับเช่นเดียวกัน อย่างอื่นก็คือเหมือนกันนะครับ ก็จะ เห็นหลักๆที่ใช้งานได้ดีนะครับ น่าจะเป็นชิลนะครับ cruise control ก็อาจจะไม่จะเป็นสักเท่าไหร่สำหรับมอเตอร์ไซค์นะครับ เพราะว่าวิ่งทางยาวๆผมว่ายังไงมือมันก็ มีความปลอดภัยมากกว่าระบบไฟฟ้านะครับ ไม่เหมือนรถยนต์ ค่ะมาครับมาดูต่อนะครับคันนี้เป็นรถสีน้ำเงินด้านนะครับ เป็น Midnight Blue นะครับ สีเดิมทั้งคันนะครับรถสวยนะครับ ไม่มีแม้กระทั่งรอยล้มแปะนะครับ สีเดิมทุกชิ้นนะครับ ประวัติดีรถออกมือเดียวนะครับจะคือออกเงินสดมานะครับ ไม่ได้จัดไฟแนนซ์นะครับรถสวยคันนี้มีของแต่งอันนี้แถมให้ไปนะครับ เพราะว่าตัว T-Max ตั้งแต่ปี 17 ขึ้นไปผู้เล่หลังนี่มันเป็นอะไรที่มัน ไม่ค่อยสวย ต้องบอกไม่ค่อยสวยนะครับ มันจะเห็นพวกคราบพวกนี้ ใส่ลงไปก็ดูดีขึ้น นะครับ ทะเบียนนะครับ เป็นทะเบียนระยองนะครับ สามารถโอนได้ทุกขนส่งนะครับเพราะรถออกศูนย์อยู่แล้วนะครับ จานดิสเต็มๆนะครับ ใสๆยังไม่สึกเลย แน่นอนครับผมมันจะสึกได้ไง เพราะว่าคันนี้วิ่งหลักแค่หลักพันนะครับ พันกิโลนะครับ ไมล์แท้ให้ดูนะครับ รอยล้มแปะยังไม่มีเลยครับ เฟลลิ่งสวยใส นะครับ แล้วก็พวกตุ้มปลายแฮนด์เดิมหมดทุกอย่างนะครับ มาดูเลขไมล์กัน 2,557 กิโลนะครับ ต้องบอกว่าไมล์น้อยมาก วันนี้เปิดเบาะอุ่นอยู่ เดี๋ยวปิดเบาะอุ่นก่อน โอเค ปิดเรียบร้อย โอเค แล้วก็แน่นอนนะครับ ตัว 17 ขึ้นไปถึงตัว 2020 Tech Max เนี่ย ก็จะมีโหมดสปอร์ตให้เราเลือกเล่นกันนะครับ ก็สามารถกดตัวนี้ได้เลยนะครับ T โหมดก็คือ Touring Mode นะครับ ก็คือเหมือนกับโหมด Eco ทั่วไปนั่นแหละ แล้วก็ตัว S แน่นอนครับ Sport Mode จริงๆแล้ว T-Max โฉมนี้นี่ก็คือ ไม่ต้องใส่ชามก็วิ่งแล้วนะ แต่ว่าขับโหมดสปอร์ตนี่ก็คือติดมือมากแล้วอะ่ะ แล้วก็ความเร็วปลายก็ทำได้ถึง 107 ถึง 108 ในอัตราเร่งของรถเดิมๆนะครับ ไฟหน้าเป็น LED Full มาให้นะครับ พร้อมกับตัว Daytime ซ้ายขวานะครับ ไฟเนี่ยสว่างมากนะครับ เดี๋ยวลองเปิดไฟสูงให้ชมกัน นะครับ ไฟสูงไฟต่ำนะครับ ถือว่า เป็น รถ big scooter ที่ขับขี่ดีที่สุด ต้องบอกว่าดีที่สุดนะ เรื่องของ การขับขี่คล่องตัว เรื่องของการ แบนโค้งนะครับ feeling การขับขี่ control ง่ายนะครับ ถึงแม้เบาะของ T-Max เนี่ยทุกรุ่นเลยก็ว่าได้ตั้งแต่ปี 2000 นะครับ เบาะค่อนข้างที่จะสูงนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะอ้านะครับ ถ้าดูจากมุมนี้ นะครับ ก็ไม่ทำให้การขับขี่นะครับ ยากขึ้นกว่าเดิม นะครับ เพราะว่าพอรถเคลื่อนตัวไปแล้วเนี่ยเป็นรถที่ control ดีมากนะครับ control ดีมาก ขับมือเดียวได้สบายๆเลยในความเร็วต่ำ นะครับศูนย์ถ่วงต่ำนะครับโช้คอัพเป็น upside down มีระบบ traction control traction control ตัวรุ่นนี้สามารถปิดเปิดได้แล้วนะครับ ตัวปั๊มเบรกล่างก็เป็นปั๊มตัวเดียวที่ใช้อยู่ใน R1 นะครับ เป็นดิสคู่นะครับ จริงๆแล้ว Yamaha เนี่ยเขาก็เป็นปั๊มที่สั่งโรงงาน Brembo ผลิตนะครับ จะสังเกตได้ว่ามีโลโก้ของตัว Brembo อยู่นะครับ ก็ถือว่าให้ความขับขี่ปลอดภัยในระดับ ดีทีเดียวนะครับ ตัวนี้เป็น parking brake นะครับ เวลาจอดทางลาดชันบนเขาเนี่ย สามารถจะ ดึงเบรกมือล็อกล้อหลังได้นะครับ อันนี้ถือว่าทำมาดีมาก ในส่วนของเติมน้ำมันนะครับ ก็คือเติมจุดนี้ได้เลยนะครับ เปิดเบาะนะครับ คันนี้นะครับ ครบทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวกุญแจสำรอง แล้วก็รหัสโค้ดของตัวกุญแจ book service คู่มือนะครับ เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าใครที่หา Yamaha Tmax ใช้งานอยู่เนี่ย คันนี้ถือว่าคุ้มมากๆนะครับ ราคารถใหม่นะครับ ที่ออกตอนนั้นเนี่ยอยู่ประมาณ 500,000 กว่าบาทนะครับ 500,000 ต้นๆ ถึง 500,000 กลางๆนะถ้าจำไม่ผิดตัว DX ตอนนี้ คันนี้นะครับ ผมเปิดราคาที่ เอาแบบ หวานเย็นกันไปเลย นะครับ ผมเปิดราคาที่ 359,000 บาทนะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ 300,000 นะครับ ก็คือดาว 59,000 บาท ผ่อน 4 ปีเนี่ยจะตกเดือนละประมาณ 8,200 บาทนะครับ แล้วก็ในส่วนของวันออกรถเนี่ยจะมีค่าจัด 3,000 บาทนะครับ ค่าจัดเราไม่ได้เรียกเก็บแพงนะครับ ค่าจัดของร้านเราเนี่ยแค่ 3,000 บาท คือค่าจัดตรวจสอบ ที่เหลือก็เป็นค่าโอนกับค่าประกันนะครับ แล้วก็ได้สิทธิ์นะครับ ซื้อท่อ Akrapovic คาร์บอนแท้ยกเส้นตรงรุ่นนะครับ รุ่นนี้ในราคาแค่ 32,000 บาท แล้วก็ของแต่งทุกอย่างเนี่ยจะลด 10% นะครับ โดยเฉพาะของแต่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Malossi ชุดชิวทุกอย่างเนี่ยจะเป็นลดได้ 10% ทุกรายการนะครับ ไม่รวมพวกน้ำมันเครื่องอะไรพวกนี้นะครับ ไม่รวมอุปกรณ์สึกหรอนะ ต้องบอกว่าเป็นของแต่งอย่างเดียวที่ลด 10% โอเค เบาะสวยนะครับ ไม่มีริ้วรอยนะครับ ไม่มีแม้กระทั่งแมว คันนี้จะมีตำหนิอยู่แค่จุดเดียวนะครับ เดี๋ยวผมให้ชมกัน ชิวหน้าใสนะครับ ไม่มีรอยเลย ทุกอย่างสวยหมด ยกเว้น มาดูตำหนิกันดู นะครับ ตำหนิตรงนี้ครับเห็นไหมครับที่เห็นนี่ไม่ใช่อะไรไม่ได้ไปเฉี่ยวไปชนนะ โดน เจ้าของเนี่ยเขาเลี้ยงหมา นะครับเลี้ยงสุนัขแล้วก็สุนัขก็แทะเรียบร้อยจะมีแค่ตรงนี้ยังดีนะว่ามันไม่ไปแทะตัวบางโซ่บางสายพานด้านหลังแล้วก็มีตรงนี้ก็ที่เขาแทะไปนะครับน้องหมาแทะหลุดไปแต่ครั้นี้ผมซื้อมาใส่ให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ตรงนี้นะครับบังโคลนหน้าใครซีเรียสรถเรื่องรถคันนี้ว่าอุ้ยรถสวยทั้งคันแล้วทำไมบังโคลนมีรอยผมเบิกให้ใหม่นะครับผมเบิกให้ใหม่ทาง Yamaha Rider ของมีเรียบร้อยแล้วเหลือ ไปนำมาใส่ที่รถเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับคุณจะได้รถออกไปเนี่ยที่ว่าไม่มีริ้วรอยนะครับที่บอกไม่มีริ้วรอยเนี่ยตัวกระจกมองข้างเนี่ยไม่มีเลยนะครับรอยเฉี่ยว ผมให้ดู นะครับเป็นเดิมนะครับไม่ได้ทำสีเพราะฉะนั้นคันนี้คุ้มนะครับคุ้ม 359,000 บาทเท่านั้นเองกับรถสภาพเหมือนกับรถใหม่นะครับต้องบอกว่าเหมือนกับรถใหม่ คุณประหยัดไปได้ถึงเท่าไหร่ดีอะเกือบ 200,000 บาทเลยนะ รถมือเดียวในเล่มนะครับ book service ครบทุกอย่าง โอเคก็ถ้าสนใจยังไงก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ร้านตาเบิ้ลนะครับ 0834414111 นะครับ ที่ร้านเนี่ยก็เปิดทำการมาร่วมๆ13 ปีแล้ว13 เข้าปีที่14 แล้วนะครับซึ่งขายแก่แต่รถ Big Scooter โดยตรงนะครับ ก็รถที่ร้านก็ยังมีเลือกซื้ออีกมากมายหลายคันนะครับที่จอดคู่กันนี่ต้องบอกว่าเป็นรถ โมเดลเดียวกันนะครับคันนี้เป็น Tmax 530 นะครับปี 14 คันนี้ 530 ปี 16 นะครับตัว Tmax เนี่ยเรายังมีให้เลือกอีกหลายคันนะครับต้องบอกว่ามีให้เลือกอีกหลายคันนะครับแล้วก็ รถสวยนะครับช่วงหลังเนี่ยผมไม่ค่อยคลุมผ้าเท่าไหร่เพราะว่าเวลาลูกค้ามาจะได้เห็นชัดๆแต่ข้อเสียของการไม่ได้คลุมเนี่ยก็จะฝุ่นเยอะหน่อยต้องคอยปัดทำความสะอาด นะครับสีเหลืองยังอยู่สีขาวยังอยู่สีดำติดจองแต่ใครสนใจมาดูได้นะครับเพราะเขาจองไว้2 เดือนแล้วยังเคลียร์ไฟแนนซ์ไม่ได้สักทีหนึ่งตัวเบิร์กแมน650นะครับ รถยังอยู่นะครับคันนี้ก็วิ่งน้อยนะครับวิ่งไม่เยอะส่วน T-Max คันน้ำเงินนี้ติดจองแล้วรอรับรถ Honda Civic 600 T-Max 530 Iron Max สีเขียวยังอยู่นะครับตัว Honda Civic 600เนี่ยต้องบอกว่าใครหารถพิกัดสูงๆขับอยู่เนี่ยในราคา Forza 300เนี่ยมาดูครับ คันหนึ่งเนี่ยมันตกแค่ประมาณแสนบวกลบเองนะครับโทษทีนะครับคลิปมันตัดไปพอดีผมไปกดปุ่มโดนคลิปตัดก็เลยขออนุญาตทำเป็น2คลิปแล้วกัน XADV นะครับ XADV ก็ยังอยู่นะครับ XADV Burgman นี่ติดจองแล้วนะครับเดี๋ยวรอลูกค้ามารับ นะครับ โอเค CTX 1300 คันนี้ต้องบอกว่าสวยกิฟนะครับสวยกิฟ ใครสาย touring มาเอาไปนะครับส่วนสุดยอด รถก็ต้องเป็น Honda Goldwing แน่นอนครับ มันเป็นรถที่ มีประวัติมายาวนานนะครับ แล้วก็เป็นรถที่ segment ดีขับขี่ดีมากที่สุดในโลกตัวหนึ่งนะครับสำหรับรถ ตัว Touring โอเค ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ